สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับ <coughs> เราก็มาเล่นกับ มือดีนะครับชลบุรีนะครับนะครับ เปิดเบี้ย ตำแหน่งซ้ายมือขึ้นไปนะครับ เบี้ยคอควายครับ เบี้ย ขอไข่มานะครับ ก็ หลักการหน้าเบี้ยนะครับ เบี้ยหน้าคนไปเบี้ยหน้าม้าเข้ามาครับ เม็ดไปก่อนเลยนะครับ สีดำเสริมม้านะครับ ไปครับ เปิดเป็นเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ สีดำขึ้นเป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมแน่นอนแล้วครับตำแหน่งนี้ นะครับ เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปครับนะครับ กลางกระดานนะครับ เบี้ยจอจานนะครับขึ้นไป เบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับ คอควายห้านะครับ ก็ น่าจะเป็นโคนนายผลนะครับ ไปครับ เปิดเบี้ยริมขึ้นไปครับ สีดำหุบเรือนะครับ ทางด้านปีก ซ้ายของดำนะครับ ไปครับ โคนเกิดเสริมขึ้นไปนะครับ โคนมาแล้วนะครับ ไปครับ เสริมม้าตัวซ้ายขึ้นไปก่อนนะครับ จะระเบิดเบี้ยนะตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปครับ นิ่งไว้ครับ เป็นม้าเทียมนะครับ ขึ้นม้าขวาไม่ได้ครับ โดนเบี้ยแทงนะครับ สีดำปักเบี้ยนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ของสีดำเรียกว่าเบี้ยสะกดทับนะครับ ไม่สนนะครับ ขึ้นโคนไปครับ เข้าสู่กลางกระดานนะครับ สีดำเสริมโคนนะครับ มายืนตำแหน่งโคนนายผลนะครับ หลบขุนมาครับ เบี้ยริมมาผูกนะครับ ขึ้นขุนนะครับ ให้พร้อมนะครับ เราจะมาโจมตีนะครับ เอาเรือมาส่อง ไปถึงเม็ดไปถึงม้านะครับ ไปครับ ผูกโคนไว้ก่อนนะครับ ส่อง sniper นะครับ สีดำขึ้นขุนแล้วนะครับ เรือมาอีกลำนะครับ เป็นเรือประกบคู่นะครับ เรือนกกระจิบนะครับ สีดำเสริมเม็ด ขยายตัวออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ของดำนะครับ ก็ เบี้ยขอไข่นะครับ ระเบิดขึ้นไปเลยนะครับ เปิดหน้าเล่นกันเลยนะครับ อืม เบี้ยตำแหน่งนี้ ขึ้นมาเราค้ำสูงนะครับ ค้ำสูงตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงห้านะครับ เบี้ยตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้โคนนะครับของสีดำนะครับ ใช้งานไม่ได้หนึ่งตัวนะครับ สีดำขยับเรือมาผูกม้าตำแหน่งนี้นะครับ หัวม้าขาดนะครับ ไปครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับของขาวนะครับ มาตำแหน่งนี้ กินตัดเลยครับ เบี้ยคอควายกินกินตัดออกไปนอกนะครับ ตอนนี้ก็ยอมเสียนอกในนิดหน่อยนะครับ แต่จะเอาแท่นนะครับ จะพยายามเอาแท่นหมากนะครับ เอาโคนขึ้นไปต่อครับ นะครับ สีดำไม่เล่นด้วยนะครับ ไม่เล่นด้วยก็ทิ่มครับ ปักษาแหวกลังเข้าไปครับนะครับ ผูกริมนะครับ ผูกริม สีดำถอยเม็ดจะเอาม้าหรือเอาโคนมายืนครับ เอาเรือไปรักษาริมก่อนนะครับ ม้ามานะครับม้ามาตำแหน่งนี้ก็ เราต้องขยับขยายตัวมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ถอยเม็ดนะครับ จะเอาม้าขึ้นไปแทนนะครับ ม้าไปครับ มาทางด้านขวามือของเรานะครับ สีดำเอาโคนมาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ทางทางซ้ายมือของขาวเนี่ยมีเบี้ย สะกดทับนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เบี้ยมรณะอีกหนึ่งตัวนะครับ เบี้ยมรณะก็อยู่ตรงหน้าโคนนะครับ ไปครับ เสริมม้าขึ้นไปนะครับ ท้าแรกท้าชนท้าฟันเอากับเราหรือเปล่านะครับ ม้าดำกินเข้ามาแล้วจำนวนตำแหน่งนี้เราต้องใช้ใช้โคนดีกว่านะครับ รักษาช่องรักษาทางไว้ก่อนนะครับ ม้าไม่ตัดนะครับ จริงๆต้องตัดนะครับ ตัดระเบียนจะตันๆนะครับ ถ้าดำจะเอาเสมอนะครับ ถอยม้ามาตำแหน่งนี้เราก็เสริมสาครเสริมม้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาเรือมากันนะครับ กันหงายนะครับ ก็ ไปครับ ม้ากินเบี้ยริมไปครับ เบี้ยริมขาดนะครับ โดนไล่นะครับ กลับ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 มาที่เดิมก่อนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เอาม้ามาจับนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ถ้าเราแทงเม็ด เขาจะกินเบี้ย ก็ได้กินเม็ดนะพูดถึง ใจเย็นไว้ก่อนครับ ถอยโคนมาก่อนนะครับ โคนตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ หมุนขุนครับ สีดำครับ โคนเสริมขึ้นไปครับ สีดำจะซ้อนเรือหรือเปล่านะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขยับขุนก่อนนะครับ ขุนดำมาแล้วนะครับ มาผูกโคนสองตัวนะครับ ก็ขยับเรือมาอีกหนึ่งตานะครับ เอาเรือมา ผูกมาตำแหน่งนี้เขาจะทำอะไรนะครับ สีดำตอนนี้หมากต่ำมากนะครับ ก็ หมุนหมุนม้าก่อนนะครับ หมุนม้าตำแหน่งนี้ก็ เม็ดมาแล้วนะครับ เสริมครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เม็ดไหลมานะครับ ก็ต่อทิ้งเลยนะครับ เม็ดกินมานะครับ กินกลับไปนะครับ เอาเรือกินนะครับ เอาม้ากินเบี้ยอ๋อเรือข้างหลังขาดนะครับ เราก็อย่าไปใส่ใจนะครับ นะครับ ต่อโคนต่อเบี้ยสักตัวไม่เป็นไรนะครับ ไปครับ โคนกินขึ้นไปครับ จะเห็นได้ว่าเรามีแท่นนะครับ เอาม้าไปยืนนะครับ นะครับ ขยับมาจับกินเบี้ยนะครับ ก็หนีนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป สีดำไม่ให้หงายนะครับ เอาเรือมาค้ำไว้นะครับ เป็นมอนยันหลักนะครับ ตำแหน่งนี้เราก็ ขยับขุน ขยับขุนไปใช้งานก่อนนะครับ ไปครับ ม้าเราจะได้เดินได้นะครับ ขยับเรือมาจะกินเบี้ย กินไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้มีม้าผูกอยู่นะครับ ขยับขุนไปครับ เรือสองลำนี้ก่อกวนดีเหลือเกินนะครับต่อครับ ต่อเรือไปก่อนหนึ่งลำนะครับ จะเอากับเราหรือเปล่านะครับเอานะครับ ไปครับขุน สีดำหมุนโคนนะครับต้องหมุนอีกหลายทีนะครับเนื่องจากเดินโดนเบี้ยสูงนะครับ อ่าแล้วก็ได้ ได้โพรงของโคนด้วยนะครับ ถอยขุนครับนะครับนำเอาขุนขึ้นมานะครับ ไปครับเอาเรือออกคลองนะครับ ตำแหน่งนี้เราต่อเรือทิ้งไปเลยนะครับ ไปครับ เรือจะเอากับเราหรือเปล่านะครับ ถ้าถอยเราหงายนะครับ กินนะครับกินตำแหน่งนี้ก็เอาเรือนะครับกินเบี้ยที่หน้าโคนก่อนนะครับตำแหน่งนี้ครับไปครับ ถ้าเขาบรรลุเราเราจะติดเรือนะครับ เอาโคนกินเรือนะครับเราก็เอาม้ากินเรือนะครับ กินลุกไปก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเขากินขึ้นมาแล้วเบี้ยเราจะเป็นจุดอ่อนนะครับ ให้โคนเขามาตั้งแท่นกินฟรีได้เราจะมีสิทธิ์ ไม่ดีนะครับกินลุกไปก่อนครับก็โคนกินกลับมาก็เอาม้ากินนะครับ ขุนบีบขึ้นมานะครับถอยกลับมารุกนะครับจะกินโคนนะครับถ้าขุน ดึนดันที่จะขึ้นมานะครับโคนจะหายนะครับผูกโคนไว้ก็ แม่ทัพนะครับไปเองแล้วนะครับตำแหน่งนี้ หมุนโคนครับหมุนโคนเราต้องหมุนม้านะครับ ไปทางขวานะครับ ถอยหลังไปหน่อยนึงนะครับจะไปจับกินเบี้ยนะครับ สีดำไม่ยอมนะครับก็ขึ้นขุนไปครับยืนแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สีดำเดินขุนเล่นนะครับตำแหน่งนี้เราเอาม้ากินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยเบี้ยกินกลับเข้ามานะครับกินกลับเข้ามาเราวิ่งไปหงายสองทีนะครับ ขุนก็วิ่งมาสองทีครับตรงกันนะครับ หงายก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้ามากินเราไม่ทันนะครับกลับมาผูกได้พอดีนะครับไปครับ หมุนม้าดีกว่าครับ ลองวิธีอื่นก่อนนะครับตอนนี้เราเห็นแล้วครับว่าเราสามารถกินเบี้ยได้นะครับ หมุนโคนนะครับ หมุนม้าไปก่อนครับ ไม่ดีนะครับใช้แผนเดิมดีกว่านะครับหมุนกลับมานะครับ ไปครับ กินเลยดีกว่าครับตามที่คิดไว้นะครับเพราะว่า ดูแล้วเราบุกขึ้นไปไม่ได้นะครับ นะครับ ก็ เดินเบี้ยขึ้นไปหงายครับนะครับ ขุนมาแล้วก็จะอ้อมมาด้านหลังนะครับหงายครับ ไปครับได้กินเบี้ยนะครับ รูดสะเดานะครับขุนดำมาแล้วครับกินอีกครับ มาอีกแล้วครับคืบคานเข้ามานะครับกินเบี้ยครับรูดสะเดาไปก่อนนะครับ ขุนมาตำแหน่งนี้ไม่ถึงเบี้ยเรานะครับก็เอาเบี้ยหงายนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับ ไปครับ หงายไล่โคนได้นะครับตำแหน่งนี้ไปครับ โคนหนีนะครับก็ หงายบี้ครับ กินแยกร่างเราหรือเปล่านะครับ ก็ เอาเนียนๆนะครับถอยกลับมาครับ เราจะกินฟรีเท่านั้นนะครับ กินเบี้ยครับ ถอยขุนกลับมานะครับ ก็ ผู้เล่นนะครับก็ กดยอมแพ้นะครับขอยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ